โอเค สวัสดีผมพัชรผู้ศิริศนะฮะแล้วพบกัน ในการเล่น Roblox เสาร์อาทิตย์ โอเค แบบนี้เนี่ย อ่านผิดก็ขออภัยด้วย มีแบบนี้เดี๋ยวโชว์ภาพขึ้นให้ดู อัปเดตใหม่ มันมีรีสอร์ทชื่อ รีสอร์ทถ้ามีชื่อ อ่ะไปก็สกิลจังบันเฮ้ยไม่ใช่ อ่ะหลีเล่นมากดีกว่า แต่แบบนี้ไม่ต้องใช้รถไม่ต้องใช้เรือกดเปลี่ยนกด ตรงนี้ มากดเปลี่ยนกดที่รีสอร์ท นะก็จะมี new แปลว่าใหม่เช็คอิน กดเปลี่ยน ใช่ไหมกดเช็คอินมันก็จะ teleport ไปตรงนี้ จากนั้นก็กด I ตัวตัว I ที่ห้องนอนกดเช็คอินห้องสองศูนย์สาม ห้องสองศูนย์สามนะจ๊ะ ห้องสองเหรอ เล่นสอง ห้องสองศูนย์สาม ตรงนี้ คิดแล้วก็ห้องสองศูนย์สามยังไงวะ ห้องสองศูนย์สาม อยู่ไหน เออเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงห้องสองศูนย์สาม ห้องของตัวเองอย่างเงี้ย อุ๊บเรามาสำรวจกันบ้าง เออเดี๋ยวเราไประเบียงนะ ระเบียงนี้ก็จะเป็นระเบียง ไม่มีอะไร ตรงเตียงก็จะมีเตียง ตรงนี้เป็นเตียงเฉยๆตรงนี้เป็นโซฟาไว้นั่ง ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเก้าอี้สองตัว แล้วก็มีโทรศัพท์ โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์ปุ่มกด เออนี้แหละต้นไม้แล้วก็ ถ้าทำผิดอันนี้น่าจะเป็นรองเท้า เออน่า ไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นจาน มีห้องน้ำมีที่เกิดความเย็นไม่รู้นะ เนี่ยนี่คือแชมพูสบู่ แล้วมีโถส้วมแล้วก็ โถส้วมเปิดฝาได้ไหมเปิดได้ ปิดดีกว่า กดได้กดกดฝาจะกดได้ไหม ไม่มี โอ้ สวย ดูเท่ๆดีเนาะ มันดูดี ดูดีมีออร่า ออร่ามากมาก มีอะไรบ้าง แค่นี้เหรอ ตู้เสื้อผ้ามีอะไรบ้าง อ๋อ ในตู้เสื้อผ้ามีอีก ในตู้เสื้อผ้ามีวะ มีตู้เซฟ มี มีรองเท้าใส่ด้วย ห้องนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า น่าเป็นที่ใส่เสื้อผ้า ใช่ตรงนี้ใส่เสื้อผ้า โอเค ไม่มี โอเค มีที่นอนด้วย อะไร เป็น หลอดไฟ แล้วมีอะไรอีกอะหมดแล้วเหรอ รีวิวแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกบ้าง ดูข้างนอกว่ามันมีอะไรบ้าง ไปดูกัน let's go เดินไปยาวๆเลยนะจ๊ะ เดินไปเลยยาวๆเลยนะจ๊ะ ปามปาม รีวิวข้างนอกบ้างนะจ๊ะ ตรงนี้เป็นลู่วิ่ง ใช่ ลู่วิ่ง แต่นี้ยังไม่เปิด เปิดดิ เล็บ ไหน เอ้า เปิดเปิดยังไงวะ มันเปิดยังไงวะ เปิดอย่างนี้เหรอ หรือว่าไง หรือว่าเปิดอย่างนี้ โอเค สำหรับนี้ขอตัวลากลับไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Goodbye